ว้าว วันนี้เรามี สวัสดีครับ ผม YouTube ตีผมพงวันนี้บรรยากาศเธอที่ริมน้ำนะครับ มาที่วัดประสาทสิทธิ์ แล้วก็ชม นะครับ เดี๋ยวเราจะพาคุณเต้พาไปชม นะครับ วันนี้ เป็นวันบรรยากาศสดทั่วไทย กับการ ครับ วันนี้เป็นบรรยากาศครบรอบ สามสิบแล้ว ครับ นี่สะพานสูงใหญ่มาก นะ ครับ นี่รีวิว เดี๋ยวเราจะมีสะพานสวยอยู่ ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปทาน นะ ครับ เดี๋ยวเรา จะพาไปดูนี่คือกับสะพาน ถูกครับผม โอเค นะ มา ด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปดูครับ เดี๋ยวมีอีกเยอะ มากมาย ที่คุณจะทำ ครับ ถ้าใครมาชมตลาดน้ำหลักห้า มีสะพานดูหรา ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศกัน มะม่วงผลไม้ นะครับ ซ้อมติด ทานเราจะมี โอ้มีก๋วยเตี๋ยวเรือ ครับ นี่คือ ประจำวันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวแม่ระเบียบนะครับ เดี๋ยว นี่ไอศครีมสดๆนะ เดี๋ยวขอไปดู วิวตรงนู้นก่อน นี่ นี่นะครับ
ช้ากูจะไม่กินแล้วเนี่ยกูรำคาญ
ลงไปทำเองเลยแปลไล่คนทำขึ้นมา
เราไปชั้นโน้นก่อน โอ้
เอาอะไรนะ ลองถ้าฝั่งนี้เธอเป็นชื่อกัน
นี่เดี๋ยวเรานี่คือสะพานสวยหรูหรานะครับ
เอาเส้นแห้งๆใส่ชามตักน้ำใส่ให้เขาไป
โอ้โห นี่ ไป นี่ครับ เดี๋ยวจะได้ นี่สะพานที่ตกน้ำนะ นี่ก็คือสะพาน ครับ เดี๋ยวเราจะมี
เอาพี่ติ๋มไม่อยู่อ่ะ พี่ติ๋มปิดบ้าน
ครับ นี่ นี่นะครับ นี่คือจุด ตัดอ่อน